คุณนายคิดภูมิใจไหมที่
ค่ะ
เกือบสองปีนะ
ใช่ค่ะ
เกือบสองปีภูมิใจเนาะเพราะว่ามันนี่ถ้าสร้างเป็นคอนโดนี่เป็นหมื่นล้านนะทำไมไม่สร้างเป็นคอนโดอ่ะคุณจิ๊บ
ค่ะ ของแม่หนูไม่ไหว
อ๋อมันมันมัน
ชอบชอบทางด้านทำอาหาร
อ๋อทำในสิ่งที่เรามีความสุขแล้วก็ได้
มากกว่า ใช่ใช่ค่ะเป็น passion แล้วก็อยากให้คนได้มา
อนุรักษ์ ที่ดินของบรรพบุรุษไว้
ใช่ใช่ค่ะจุดจุดจุดประสงค์ก็คือจะเหมือนกับอนุรักษ์ไว้
ให้ มีแค่นี้เองแต่จริงๆนะถ้าสมมติว่าสร้างเป็นคอนโดนี่ขายได้หมื่นล้านเลยนะ <laughs> ไม่ไม่ต้องใช้เงินเลยเพราะว่าเรากู้กู้ธนาคารได้เลยเพราะทำเลมันวิวมันสวยมากวิวมันเป็นหลักพันล้านน่ะ สุดยอด คุณผู้ชมมาได้นะคะมาเลยอุ้ยอาหารน่ากินมากอย่างกับมาจากสวรรค์เลยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ มาแล้ว
มีมีเอ่อปูนิ่มผัดซอสแล้วก็มีมี
โอ้โห คุณผู้ชมเจ้าค่ะนี่คือแกงส้มอ่ะคุณคุณนายนั่งนี่อ่ะผักไปหน่อยแม่แม่แขนเจ็บแขนหัก
อ๋อค่ะ
นี่ค่ะแกงส้มตัวอย่างกับหู มีมีใส่ไฟได้เปล่าลูกมันจะได้ฝุดฝุดโอ้โหน่ากินมากแกงส้มปลาช่อนทอดอันนี้
แต่
เอ
ซาต้มทอ่ดค่ะอันนี้ปลาปลาหมึก
อ ปลาหมึก
นึ่งมะนาว
เอ่อนึ่งมะนาวเมื่อกี้กินแล้วแซ่บมากอันนี้คือ
อันนี้ต้มยำไก่ดอกกระเจี๊ยบ
เออเกิดมายังไม่เคยกินเลยนะทำไมเป็นใส่ดอกกระเจี๊ยบมีแนวคิดอะไรถึงใส่อ่ะ
ก็แทนแทนตัวมะนาวอันนี้เพิ่มเพิ่มความเปรี้ยวให้มันออกมาจาก
อ๋อดอกกระเจี๊ยบเพราะกระเจี๊ยบนี่มันลดความดันลดเบาหวานนะคะกินดีมากแล้วก็แบบว่าลดความอ้วนด้วย
ดอกกระเจี๊ยบมันก็เปรี้ยว ใช่ค่ะแล้วก็ สีสันหน้าตามันก็สีชมพู
ใช่มันมันช่วยละลายไขมันด้วยนะคะช่วยเผาผลาญด้วยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะคนให้คุณผู้ชมดูนะนี่ยังไม่เคยกินนะนี่ครั้งแรกในชีวิตนะคะ แล้วเห็นว่ามีตั้งชื่อหลายเมนูเลยเป็นยุ้งเจ็ดเนี่ยเพราะอะไรโอ้โหน่ากินมาก
เป็น signature ของร้าน
อ่าคือแบบแบบไม่ว่าจะเป็น วัตถุพวกเครื่องลายชามอะไรอ่ะมันเหมือนอยู่ในสวรรค์ออกมาแล้วดูไก่เสียโอ้โห แม่ครัวที่นี่เก่งมากเนาะเก่งมากนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วกระเจี๊ยบนี่เราเคี้ยวกลืนได้เลยเหรอคะคุณจิ๊บ
แต่ก็
เคี้ยวกลืนได้ไหม
ก็ได้ค่ะได้
นะ
ได้
เดี๋ยวลองดูซิ
เดี๋ยว
คือกระเจี๊ยบแม่ต้มกินบ่อยๆ
ให้น้องตักให้ก็ได้ค่ะ
เพราะกระเจี๊ยบมันเป็นยา
ใช่ค่ะให้น้องช่วยตักให้
มันเป็นยาไม่เป็นไรไปเธอถ่ายถ่ายเก็บคลิปไปเยอะๆฉันไม่ได้มาบ่อยนะเธอ โอ้ยแซ่บ คุณจิ๊บนั่งคุณจิ๊บนั่ง
สดชื่นค่ะชื่นใจ
ไม่มันดีมากเลยอ่ะ
มาเป็นน้ำ เป็นโล่งจมูก
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะมันรสชาติมันแซ่บมากเลยและสีสันน่ากินคุณผู้ชมดูสิ
สีมันก็จะออกสีชมพู
เออ อืม อืม
ยุ้งไม่แนะนำอาหารเลยครับ
อืม มามาช่วยกันรีวิวเลยลูก อันนี้อะไรบอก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 คุณผู้ชมเลยนี่เรียกว่าอะไร
แม่เรียกหาหาน้อง
หล่อมากเดี๋ยวเธอต้องเป็นพระเอกนะ เธอต้องเป็นซุปตานะ
ได้ไหม
นี่
ก็ขึ้นไปนักร้องไหมนักร้องเพลงอะไร
อืม
โอเค
คุณผู้ชมนี่
วางร้อนนะคะแม่
โอ้ยฉันชอบกินร้อนๆอร่อยมากสะใจฉันเนี่ย น้ำแกงส้มมันมันหวานหอมอร่อยอ่ะ มันไม่ใช่แบบเอาเครื่องแกงส้มมาใส่แล้วก็เอามานะมันก็มีมีรู้สึกว่ามันมีความหวานของเนื้อปลา น้ำแกงส้มคันแล้วก็ใส่ดอกแครด้วย อุ้ยอร่อยมาก ขอข้าวจานหนึ่งนะหนูขอข้าวจานหนึ่งเร็ว <laughs> เห็นแล้วต้องกินข้าวเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาต่อมน้ำลายหูสุดยอดนะจิ๊บ
ค่ะ
มาเลยคุณผู้ชมยุ้งเจ็ดปทุมธานีเออมายังไงคะ
มาถ้าใช้ทางด่วนก็ลงทางด่วนศรีสมานค่ะข้ามสะพานนนทบุรีมาค่ะ
อืม อยู่ใกล้ตรงไหนถ้ามาถึงจีพีเอส
อยู่ตอนนี้อยู่อยู่ระหว่างวัดน้ำวนกับวัดบางเดื่อค่ะเข้ามาเรียกปทุมสายในค่ะหาไม่ยากค่ะปักหมุดไปที่ยุงเจ็ดไลฟ์สไตล์อิตาลีได้เลย
อืม อืม ใช่เมื่อกี้แม่ก็ปักหมุดมาที่ยุ้งเจ็ดเลย
ค่ะหาไม่ยาก
อุ้ยอร่อยอ่ะเธอ
ถ้าลงทางด่วนอย่าลืมเป็นลงศรีสมานนะคะเลยเลยเมืองทองมาอันหนึ่งค่ะ
มันก็
เลยทางด่วนเมืองทองมาอันหนึ่ง
อ่า โอ้ยสดชื่นเลยเมื่อกี้นี้ฉันง่วงนอนไงเพราะทั้งทั้งคืนฉันนอนไม่หลับคนแก่ฉันหกสิบห้าแล้วไง
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยฉันไปถ่ายบุ๋มปนัดดาเสร็จแล้วก็มาหาเธอใช่ไหมเพราะว่ามันปทุมเหมือนกันไง
ค่ะ
แล้วรถมันไม่ติดมา
เลยแวะ
แล้วฉันก็หลับอยู่ในรถไง หลับอยู่ในรถ
เลยคุณแม่ที่แวะมา
โอ้โหอร่อยมาก ทำไมเก่งอย่างเงี้ยสูตรพวกนี้มาจากไหนจ๊ะลูก
ก็ช่วยกันแล้วก็เชฟด้วยค่ะเชฟก็คนขึ้นมา
จิ๊บ อืม เด็กที่นี่ดีนะเขาตั้งใจทำงานนะ
ค่ะ
ฉันยังไม่กล้าเข้ามาฉันตะกล้องวิ่งเข้ามาถามว่าเปิดหรือยัง
อ๋อพอดีเปิดสิบเอ็ดโมง
อ่าแล้วจากนั้นแบบแม่มันนั่งได้เลยแล้วนางต้อนรับดีโอ้โหคุณผู้ชม
ข้าว
นางไฮโซมากเนี่ยเนี่ยข้าวยังใส่อย่างนี้มา คือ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 เขามาอยู่ที่เนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันคือไฮโซไง <laughs> ฉันขอเทใส่จานนะ
เลยค่ะแม่
เออมันจะกินง่ายหน่อยคุณผู้ชม
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านางเผลอนะ
ไม่ทันกิน
นางเผลอฉันจะขโมยนี้กลับบ้านนะ <laughs> เครื่องลายคาม <laughs> อุ้ยข้าวหอมมะลิด้วยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะเธอ นี่อร่อยมากเลยนะฉัน
ค่ะอันนี้ลูกค้าชอบค่ะเพราะว่ารสมันรสชาติ
มันแบบว่า มันหวานอ่ะ
ข้นแล้วก็
เออมันหวานแล้วมันร้อนๆอุ้ยข้าวหอมมะลิทำไมลูกน้องถึงเก่งหุ้งมาอย่างเงี้ย อืม
อยู่ ร้อนแต่ก็ชื่นใจ เดี๋ยวคุณยายค่ะอร่อยไหม
โอ้
ใส่ เรียกคุณป้าคุณป้าแล้วกัน
เรียกคุณคุณย่าห้ามเรียกคุณป้า
คุณย่าเรียกใครดีเรียกใครดี
เดี๋ยวนางตกใจเสียงฉันดัง เรียกคุณย่าห้ามเรียกคุณป้า
คุณย่าเลยเหรอคะ คุณย่ายังสวยอยู่เลย
ถ้าเรียกคุณป้ามันเหมือนแม่ค้าขายข้างถนนในตลาดไง
อ๋อ คุณย่าเลย
เออแต่ถ้าเกิดเกิดอยู่ในรายการคนจะเรียกฉันว่าอาจารย์แม่
อ๋อ
เออเพราะว่าฉันเป็นทนายความไงอ่าแล้วฉันก็
อ๋อค่ะ
จัดรายการเมื่อก่อนฉันเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมไง
ค่ะ
แล้วก็พอเขาปฏิวัติเขาว่าปิดสถานีฉันร่วมกับช่องอื่นสิบสี่ช่องไง
ค่ะ
อืม แล้วฉันก็จะสอนกฎหมาย
อืม
ในสถานีของฉันไง
อืม
สอบกฎหมายเขาก็เลยเรียกอาจารย์แม่
ค่ะ
อืม อันนี้เด็กอ่ะเขายังเด็กก็เรียก คุณย่า
คุณย่าคุณย่าคุณย่านะ
เออ ห้ามเรียกป้า เพราะรุ่นนี้มันเหลนแล้วฉันหกสิบห้าแล้วไง โอ้ยอร่อย
เดี๋ยวกิ๊บมีเอ่อกุ้งแม่น้ำเผาเพิ่มให้นะคะแล้วก็เป็น
อร่อยมาก ตากล้องเอาข้าวไหมลูกรัก
นิ่มเดี๋ยวเอาข้าวเพิ่มให้อีกถ้วยหนึ่งค่ะ
โคตรอร่อยเลยอ่ะเอาข้าวให้ตากล้องถ้วยแกลูกรัก
เพิ่มข้าวอีกถ้วยหนึ่งนะคะ
ข้าวเธออร่อยมากเธอแม่ครัวเธอเก่งมากนะ
อุ้ยร้อนเหรอเป่าให้คุณย่าเหรอ
<laughs> เขาเป่าไฟตรงนี้ <laughs> อืมกินไหมลูกเอาไหม
ไม่เป็นไรครับ
แกเห็นไฟลุกออกมาไงเด็กไงแต่ก็เลยอยากจะเล่น อืม
ดับ
ไม่ดับ
ไม่ดับดับจะเพิ่มไม่ได้
ยิ่งเป่ามันยิ่งขึ้นอืม
มืออ่อน
ไม่เป็นไรลูก คุณย่าชอบกินร้อนๆ
มันร้อนปากใช่ไหมครับ
อืม อร่อยจ้ะเธอฉันชอบร้อนๆคุณผู้ชมมาให้ได้นะคะร้านยุ้งเจ็ดอยู่จังหวัดปทุมธานีใกล้วัดบางเดื่อและวัด
อยู่ระหว่างวัดน้ำบนกับวัดบางเดื่อค่ะ
วัง วัดน้ำบนกับวัดบางเดื่อ มาไม่ยากเพราะว่าแม่ก็มา จี พี เอส เข้าไป Google พิมพ์เลยยุ้งเจ็ด
ค่ะ
มันจะเด้งขึ้นมาเลยคุณผู้ชมเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มและศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีดนตรีสดและข้างหน้าดิฉันคือแม่น้ำเจ้าพระยาที่ดินตรงนี้ พร้อมสิ่งปลูกสร้าง หนึ่งพัน ล้านนะคะคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดคุณนายท่านนี้เนี่ยสร้างเป็นคอนโดนางขายได้เป็นหมื่นล้านแต่นางบอกว่าไม่เอาอยากจะอนุรักษ์ ที่ดินที่เป็นของมรดกตกทอดจาก
คุณยายคุณตา
คุณยายคุณตาคุณยายเก็บไว้ให้ลูกหลานเนี่ยเก็บไว้ให้ลูกหลาน
อันนี้ชื่อยุ้งนะคะชื่อเดียวกับร้าน
อืม เนาะ
ใช่ไหมยุ้งหล่อไหม
คือน่ารัก ยุงหล่อมากเลยลูกชื่อแปลกดีด้วยไม่มีใครเหมือนหนึ่งเดียวในปัตตภี นี่อะไรอ๋อซุปเปอร์แมน อืม
มันหล่น
ฉันว่ามิชลินต้องเข้านะเธอ ฝรั่งมันยังไม่มาเจอไง
อืม
นี่มิชลิน
ไม่ใช่
มากินเลยเธอเนี่ยบรรยากาศสวย สวยก็หลายๆที่ฉันไปมาหมดแล้วนะเธอที่ตรงข้ามกับรัฐสภาร้านอาหารทั้งหมดที่ได้มิชลินฉันไปทำมาหมดเพราะฉันทำรายการกินอาหารมาแปดปีแล้ว
อ๋อ
นะแล้วก็มาที่นี่ตะลึงอ่ะมันสวยอ่ะโอ้โห
ขอบคุณมาก
ฉันไปมาหมดของพี่พี่พี่ไก่วรายุทธฉันก็ไปเขาก็เปิดร้านอาหารริมแม่น้ำแต่เขาไม่ยิ่งใหญ่เหมือนเธอนะของเธอนี่ยิ่งใหญ่มากเลย อืม แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าสะอาดมากร้านจอดรถฝุ่นสักเม็ดยังไม่มีอ่ะ เนี่ยเนี่ยคนเริ่มมากินขายดีมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่เที่ยง
ลูกค้าก็เริ่มมาค่ะเลย
ใช่
เที่ยง
ฉันจะเสียงดังไปหน่อย เสียงดังเดี๋ยวลูกค้ารำคาญฉัน คุณผู้ชมมาเถอะ อาหารหลักร้อย วิวหลักพันล้านแต่คุณภาพอร่อย มิชลินต้องเข้า สุดยอด นี่ข้าวหอมมะลิเนี่ยดูทีก็รู้แล้วว่าเป็นคนใส่ใจ
ค่ะร้อนร้อนร้อน
เออ พอพอนั่งกระพึ่ง
ที่วันนั้นไปออกงานที่คุณสุชัยที่แม่ชอบค่ะอันนี้
ตรงนี้ฉันเอื้อมไม่ถึงเธอแขนฉันสั้น แล้วกล้องอินเสิร์ตโอ้โหยังกันมาจากสวรรค์
ปูนิ่มซอสไข่เค็ม มี proudly present ค่ะเป็น signature ของร้านได้เลยค่ะ
นี่ กุ้ง
ปูนิ่มค่ะ
ปูนิ่มผัดไข่เค็มวันนั้นไปชิมแล้วอร่อยมาก เนี่ยคุณนายท่านนี้เนี่ยคุณจิ๊บเนี่ยกับคุณแซมเนี่ย คือชูชัยวันเกิดไงชูชัยก็มากินเหรอ
ใช่ที่ชูชัยเคยมาทานค่ะ
อ่าแล้วเขาติดใจเขาก็เลยให้ไปออกร้าน
เรา ใจก็เลยไปใช่ค่ะไป
เพราะมีสั่งไปให้พวกไฮโซที่ซื้อเพชรเขากินไหมเขาจัดงานบ่อย
อย่างนะคะ
เขาชอบสั่งอาหารไปให้ไฮโซกินเวลาเขาจัดงานเพชรไง
อ๋อแต่ว่า มันแอบไกลกันนิดนึงแต่ว่าก็โอ้วันนั้นคุณชูชัยแวะมาก็
อืม อ่า
ถูกใจมากเลย
<laughs>
อุ้ย
โอ้โห
ไปดู
คุณผู้ชม
ทำสบายครับย่า
ยังกับอาหารมาจากสวรรค์เลย นี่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 โอ้โห วันนั้นที่เราไปในงานนะเธอมันยังไม่ได้หรูหราแบบนี้เนอะ
ค่ะ
วันนี้มันคือแบบ
นั้นก็เป็นเอาเป็น catering ให้แบบว่าแขกทานสะดวกค่ะก็เลยจัดใส่จานเล็กๆแบบนั้น
อื ม อืม
ยุ้งอร่อยไหมครับคุณย่าว่าอร่อยไหมอ่าน่าอร่อยใช่ไหม
อื ม อื ม <laughs> เนี่ยจะดูหัวฉันสิ
ยิ้ม
ชูชัยให้มา
อ๋อวันนั้นได้มากี่กี่ชุดคะแม่
ตีว่าเลิง
ได้มากี่กี่ชุดคะแม่อ๋อเหรอ
มันไม่ให้อะไรฉันเลยมันได้จากพวกเธอฉันจะไปฟรีให้มันเนี่ย
อ๋อ
เออแล้วฉันก็มานั่งไล่ด่ามันมันก็เลยส่งอันนี้มาให้ <laughs> สี่พันห้า
อ๋อ
ส่งมาให้ฉันขายนะไม่ได้ให้ฉันนะแบบ
อืม อืมอืมอืม
อีแป๊ะอะลูกน้องชูใจแบบแม่ เดี๋ยวหนูจะส่งสคริปต์ให้แม่นะแล้วแม่ไปขายนะสี่พันห้ารีวิวลง TikTok ลงเฟซบุ๊กเดี๋ยวส่งสคริปต์ให้พูด
อ๋อ
ไม่ได้ให้ให้มาขาย
โอเค
<laughs> เดี๋ยวชูชัยโกรธนินทา แต่มันเป็นการขายทางอ้อม
ค่ะ
คนดูรู้แล้วแบบอ๋อชูชัยขายนี่อยู่สี่พันห้าเดี๋ยวไปซื้อกระชูชัย ตลกตลก อุ้ยมาอีกแล้ว นี่มาตรงนี้เธอมาตรงนี้ฉันเอื้อมไม่ถึง บางนี้ละนี่ไปไปตรงตะกล้องให้เขาถ่าย อืม โอ้
ค่ะ
ยิ่งกว่ามาจากสวรรค์เลยเธอตัวนี้กี่พัน
ค่ะ ตอนนี้หกร้อยห้าสิบบาท
ไม่แพง
หน้าร้าน เท่านั้นค่ะกุ้งเด้ง
เพราะบางที่เขาขายพันหนึ่งนะ
กุ้งเด้งเด้งเลยค่ะแม่
เป็นกุ้งแม่น้ำนะคุณคุณผู้ชมนี่ตัวเกือบโลนะ
สามสองโลค่ะสองสอง
เพราะ เออเพราะว่าไปไปซื้อที่ตลาดมันก็โลหนึ่งพันกว่าบาทแล้วนะจะบอกคุณผู้ชมว่าฉันจ่ายตลาดอยู่ฉันรู้ไง
อ๋อ
แล้วฉันไปกินทั่วเลยแล้วเรารู้ราคาไงว่าแต่ละที่เขาขายเท่าไหร่หกร้อยห้าสิบไม่แพงเดี๋ยวต้องชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าผ่านไหม นี่วิธีกินนะคะคุณผู้ชมเราต้องเอาไอ้นี่ไง เอาไอ้ไอ้มันกุ้งใช่ไหมเธอ
ใช่ค่ะ
มันกุ้งจับมานี้ คือกุ้งอย่างนี้นะเคยกินมาหลายที่ตอนนั้นที่เปิ้ลนครน่ะเขาเปิดน่ะเขาก็ทำให้แม่กินนะแต่มันตัวไม่ใหญ่เท่านี้ไงอันนี้ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆเลยอ่ะ อืม
อย่าลืมชิมกุ้งค่ะแม่
แกะให้แม่แต่ไม่แกะไม่เป็นเนี่ยช้อนแกะให้แม่ อร่อยมากแล้วนี่มันคืออะไรอ่ะแกะไม่เป็น
ก้างกุ้งค่ะแม่
เดี๋ยวให้แกะ ฉันเป็นผู้ดีไฮโซค่ะกินอย่างเดียวค่ะ <laughs> แต่คุณนายหมื่นล้านอยู่นี่ค่ะให้คุณนายหมื่นล้านแกะให้กินค่ะ เดี๋ยวรางวัลมิชลินเข้าฉันเชื่อเลยถ้าฝรั่งมานะเขาต้องให้ โอ้โห
ก็
โอ้โห
เอาน้ำปลาด้วยไหมคะ
ไม่เอาซีฟู้ดเธออร่อยมากเลย ซีฟู้ดที่เนี่ยคุณผู้ชมอร่อยที่สุดในโลกเลย สุดยอด
เด้งเลย
เด้งๆเลยนี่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  กินนะเนี้ยต้องกินมุมมามกินคำใหญ่ๆนี่คำใหญ่ๆแบบนี้
กระเด็น
อืม อืม
เด้งไหมคะแม่
อืม อืม เด้ง เฮ้ยเสียงดังเดี๋ยวคนอื่นรำคาญ อืม คุณผู้ชมครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ถ้าว่าไม่ได้ขัดสนเงินทองอ่ะเขาไม่ได้แพงเขาขายหลักร้อยเองมาเถอะ
อาหารเรามีหลากหลายค่ะแม่มีหลากหลายเมนู
มีตั้งเกือบ สามร้อยเมนูอ่ะแล้วยังขาย ขายหลักร้อยนี่หกร้อยห้าสิบเอง หกร้อยห้าสิบเองเมื่อกี้เราเปิดเมนูให้ดูอ่ะเกือบสามร้อยเมนูไม่ได้แพงคุณผู้ชมแต่เป็นอาหารแล้วมันเหมือนขึ้นสวรรค์เนี่ยทั้งวิวทั้งความสะอาดทั้งบรรยากาศแล้วมาถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ได้เป็นประวัติศาสตร์กับครอบครัวชีวิตครอบครัว
ถ้าชื่นชอบบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะขอ
อืม ตอนเย็นๆมาเลยคุณผู้ชม
ตอนเย็นๆนะคะ
มาชมพระอาทิตย์ตกดินวิวหลักพันล้านเลยเพราะที่ของเขาตรงนี้ สี่ไร่เนี่ยตีเป็นพันล้านเลยเพราะที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยามันจะแพง
แต่เราได้ก็คือเราได้เปรียบว่าเราไม่ต้องไปแบบว่าไปเช่าใครก็เป็นที่ของบรรพบุรุษ
ไม่แต่ถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้รักหวงแหนเหมือนหนูเนาะ เขาก็จะแบบว่าโอ้ยทำคอนโดจ้างคนมาเขียนแปลนเพราะว่าเดี๋ยวเรามันติดแม่น้ำนะมันขายง่ายมากเลยใช่ไหม
คอนโดมันก็ก็มันต้องมีแบบว่าเรื่องของ อะไรนะเพราะมันถอยลงมามันไม่ได้ตั้งขนาดนี้เพราะเดี๋ยวนี้แถวนี้มันห้ามขึ้นเหมือนกันค่ะคอนโดสูงได้แค่เหมือนห้าชั้นเจ็ดชั้นอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ อ๋อ
เพราะมันเป็นชุมชนนะคะใช่
อืม
ก็เลยหนูคิดว่าแต่แล้วหนูก็ชอบทำอาหารหนูกับแฟนชอบทำอาหารชอบตะเวนกินของอร่อยจะแพงจะถูกหนูทานหมดก็เลยคิดว่ามาทำตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ให้คนได้
อืม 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 แล้วเก่งด้วยทำได้อร่อย
ให้คนได้มามาชื่นชมกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม อืม อืม
แล้วก็อยากให้มันเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของปทุมที่แบบรับแขกบ้านแขกเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับแล้วไง
ก็มีมี
คนดังๆมาท่านอ้นก็มา
มี ท่านนก็มาแล้วก็มีท่านรองนายกก็เคยมาเป็นแบบจัดกิจกรรมที่ตรงฝั่งยุ้งฮอลล์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
สำหรับช่วยเป็นแบบเหมือนกลุ่มพ่อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็มีห้องไพรเวทตรงโน้น
ห้อง private สิบสองท่านสิบห้าท่านมี
อ่าเมื่อกี้ไปถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะมาจัดงานได้เลยงานแต่งงานงานสัมมนางานวันเกิดนะคะงานฉลองยศตำแหน่งหรือว่างานโต๊ะแชร์เปียแชร์อะไรมาหมดเลย
ได้หมดค่ะ ได้ค่ะงานเกษียณรับปริญญาวันเกิดงานเลี้ยงบริษัทสังสรรค์บริษัท
อืม อืม แล้วมีที่จอดรถอะเป็นพันคันเลย
ได้หมดเลย ที่จอดรถ ที่จอดรถเราทำได้เราทำได้เป็นร้อยร้อยร้อยคันค่ะที่จอดรถสะดวกสบาย
เราซื้อที่ดินที่ดินไปถึงตรงนั้นเลยแหละเออ สะดวกสบายคือฉันเข้ามาฉันตกใจเลยคุณผู้ชมบอกเฮ้ยนี่เข้ามาในวังของใครหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันหรูหราไง มันหรูหราแล้วมันสะอาดแล้วบรรยากาศเนี่ยมาเลยนะคะคุณผู้ชม ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วอาหารหลักร้อยแล้วอร่อยแบบไม่เคยเจอเลยว่าทำไมมันเก่งเธอเก่งอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
แล้ววัตวัตวัตถุดิบนี่คือแบบพรีเมียมเลยนะ
ค่ะแบบ
คือกุ้งนี่แบบว่า แบบซื้อแบบแพงๆมาเลยนะแล้วปลานี่ก็ตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็แกงส้มราดน้ำลงไปหน่อยจะได้สวยๆเนี่ย จะได้สวยๆแล้วก็ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวเขาก็อร่อยมากแล้วก็แกงต้มยำไก่ใส่ดอกกระเจี๊ยบอ่ะเจ้าเจ้าเดียวในประเทศไทยมาเลยคุณผู้ชมปูนิ่ม ผัดไข่เค็มแล้วก็กุ้งแม่น้ำ อืม อืม
ไหลขึ้น
สุดยอด เขาขายดีมากนะคุณผู้ชมยังไม่ทันเที่ยงเลยคนมาเต็มเลย
ก็ทยอยไปแต่ว่าเสาร์อาทิตย์อาจจะลูกค้าเข้าเข้าเลทๆหน่อยค่ะแล้วก็จะแน่นช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยลูกค้า
ช่วงเย็นมาก็ได้มาทำนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา บรรยากาศติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนี่ยบรรยากาศดีแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินสุดยอด อาหารหลักร้อย เนี่ยนะคุณผู้ชมดูเนี่ยหลักร้อย ไม่แพง แล้วคุณจิ๊บขายถูกอย่างเงี้ยแล้วจะมีกำไรเหรอเพราะว่าวัตถุดิบคุณจิ๊บอ่ะมันมันเป็นเกรดพรีเมียมไง เนี่ยคุณผู้ชมดูนะแกงส้มขออ่านราคาได้ไหม เปลี่ยนหรือยัง
ก็บางบางตัวก็จะมีอ่าค่ะ
อ่าถ้าเปลี่ยนแล้วอย่าไปอ่านเดี๋ยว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 เขามากินเขาด่าฉันเออเนี่ยให้คุณผู้ชมดูแกงส้มไปปลาช่อนแปะซะนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็จะมีหลากหลายค่ะแต่วันนี้แล้วนี้อันนี้เป็นอะไรนะ
แปลก
ปลาต้มเจ้าพระยาแอปเปิลกรอบ
อ่า ชื่อแปลกมาก <laughs> อ๋อก็เลยตั้งชื่อ
ก็จะเป็นใส่ปลาร้าแล้วก็มีแอปเปิลกรอบที่ลูกค้ามาแล้วก็จะคล่องคอเหมือนกันค่ะแต่ว่าต้องคนที่ทานปลาร้าได้นะคะ
อ่า อ่าน่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบปลากระพงชมสวนค่ะแล้วก็ที่ลูกค้าสั่งเยอะก็เป็นเมี่ยง
อ๋อน่ากิน
ใช่ค่ะ
น่ากินเลย
ชูชีเราก็มีค่ะราดพริกเราก็มีแล้วก็อันนี้เป็นเมี่ยง
อืม
Surf and Herb ก็จะมีเป็นพวกหมูข้าวหมูย่างมีกุ้งมีปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกล้มกับผัก
อืมอืม อืม อืม อันนี้ปลาอินทรี
ใช่ค่ะอันนี้ปลาอินทรีทอดน้ำปลา
อืมยำปลาอินทรีโอ้โหเมนูน่ากินทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมเจ้าขา
ก็จะมีเอ่อปลาเป็นตัวกะหล่ำปีทอดน้ำปลาค่ะแล้วตัวนี้ก็ขายดีค่ะเป็นหอยเชลล์
อืม อ๋อแกงคั่วหอยเชลล์เหรอ
ใช่ค่ะแกงคั่วหอยเชลล์
คนอื่นก็ใส่หอยขมที่นี่ก็ใส่หอยเชลล์
ใบชะพู
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ มีเนื้อคำเนื้อคำหวานคอหมูย่างยำตะไคร้ค่ะที่ลูกค้าชื่น
เนื้อคำหวานแปลกมาก เมื่อกี้แม่เลยเปิดให้คุณผู้ชมดูว่าอ๋อ มันเป็นคือยำเนื้อนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม แล้วก็
ชอบทานแบบว่ากับแกล้มก่อนอันนี้
อืม
อร่อยค่ะแนะนำค่ะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นปลาหมึกผัดผัดไอซอสไข่เค็ม
อ่า อ๋ออ๋อ เมื่อกี้นั่นคือ
แต่อันนี้ปูนิ่มค่ะ
ปูนิ่มอันนี้คือผัดไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อันนี้คือปลาปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวที่อยู่ตรงนี้
มะนาวแต่วันนี้เราลงเป็นนี้ออกมา
อันนี้คือคะน้า
คะน้าค่ะเอาเป็นปลาเออเป็นเป็นผัดผักค่ะ
อ่าหลักร้อยทั้งนั้นนะคะ
น้ำน้ำมันหอย
คุณผู้ชมเจ้าขา แต่วิวหลักพันล้านนะเจ้าค่ะ แล้วก็มีอาหารฝรั่งก็มีนะเจ้าค่ะ
อาหารฝรั่งก็มีค่ะอาหาร
เอ่อ นี่ค่ะ มีทั้งเนื้อสเต๊ะอะไรมีหมดเลย
สปาเกตตี้ มีสเต็กค่ะแล้วก็มี
อืม
pork chop
จะบอกคุณผู้ชมหลักร้อยหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มากินได้ แล้วก็ยังรู้สึกมีมีของหวานด้วยนะเบเกอรี่
ค่ะของหวานเราก็จะมีเป็นช็อกโกแลตลาวา
อ่า ค่ะ
มี toast แล้วก็
นี่นี่
อันนี้ใช่ค่ะแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆพวกเครื่องดื่มโซดาอะไร
ค่ะ อืมเปิดเปิด เอ๊ะเมื่อกี้เห็นมีมีขนมอ่ะ
อ๋ออีก
อ๋ออีกอันหนึ่งตากล้องส่งมา อันนี้ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ
เครื่องดื่ม
ย้ำว่าหลักร้อย เพราะบางคนก็เห็นหรูหราอย่างนี้เขากลัวจะจะแพงนี่นะมีขนม
นี่ค่ะเป็น เป็นช็อกโกแลตลาวาค่ะมี toast แล้วก็มีเป็นวาฟเฟิลแล้วก็เลือกสามารถเลือกไอติมได้
อ่า อ่า เออน่ากินมาก
ก็ไอศครีมเราก็มีเยอะมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ
อ่า ก็หลักร้อยแล้วก็มันหกสิบเก้าบาทก็ยังมีเลยเนาะ
แต่ขอนะว่าไอติมเราอร่อยมากไอศครีมอร่อยมากจริงๆเป็นไอศครีม homemade ค่ะ
ผมไม่มีรสอะไรบ้างมากินหนึ่ง
มีมีมีเยอะเลยค่ะมีวานิลา มีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เชอร์เบตสตรอเบอรี่ธรรมดา cookie and cream อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแตงโมปลาแห้งด้วยค่ะ
อ๋อ เอาเอาเอาทุเรียนมา
ทุเรียน
ไอติมทุเรียน
ทุเรียนไม่มี
มีมะ
<laughs> มีแตงโมปลาแห้ง แตงโมปลาแห้งไหม
ก็ได้แปลกดีแปลกดียังไม่เคยกินเลยชีวิตนี้
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยออกมันจะไหล
อ่ะ นะพอละ
อ๋อ
เออพอละเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวคุณผู้ชมนานมันหนีหมดดูไม่ทัน
อ๋อได้ได้ค่ะ
เอออันนี้รู้สึกว่าตากล้องเอาเอาถ้วยมาแต่แม่ตักให้มันล้น
แตงโมปลา
มา มาหนูตักให้เขาหน่อย ตักให้เขาหน่อยพอดีรถเขาคว่ำไงแล้วมือเขายังเจ็บอยู่เขายังไม่ค่อยถนัด ตักน้ำอ่ะน้ำกับผัก เออมันล้นไงลูกรัก อร่อยมากคุณผู้ชม
อุ้ย
อืม อร่อยมาก โอ้ยต้มยำไก่ดอกกระเจี๊ยบสุดยอดเลยคุณผู้ชมเจ้าค่ะ สุดยอดเลย ไม่ต้องเยอะนิดเดียวให้เขาพออย่าให้มันล้นก็พอ
ของขอของขอ
อืม อร่อยมากคุณผู้ชม กินแล้วแบบสดชื่นอ่ะ คือจะบอกว่าอาหารที่นี่เขามีสมุนไพรเยอะนะ แม่ครัวที่นี่เขาแบบว่า เขาตั้งใจ ตั้งใจปรุงมากเลยอ่ะ แม่ครัวที่นี่เก่งนะฝีมือแบบชาววังเลยนะที่แม่กินแล้วทุกเมนูสุดยอดเลย คุณจิ๊บก็โชคดีด้วยแหละเราได้ บริวารที่เก่ง เพราะเด็กพวกนี้มันดีมันตั้งใจทำงาน แม้คุณจิ๊บไม่อยู่
เราต้องช่วยกัน
เราเข้ามาเขาก็ต้อนรับเราอย่างเราอย่างดีเลย เด็กเด็กเขา
ค่ะเราจะพยายามให้แบบว่าเรื่องของบริการก็สำคัญค่ะเพราะว่าลูกค้าก็จะได้กลับมา
อืม เด็กน่ารักมาก คุณผู้ชมค่ะมาให้ได้นะคะยุ้งเจ็ดนะจังหวัดปทุมธานีข้างวัดเดือกับวังน้ำบางเดือกับ
วัดบางเดื่อกับ วัดน้ำวนค่ะ
วัดน้ำวน
ค่ะ
นะคะหาง่ายเข้าไป Google พิมพ์เลยเขาจะมี จี พี เอส เนาะมาถึงนี่เลย
ยุ้งเจ็ด Lifestyle and Eatery ค่ะยุ้งเจ็ดพิมพ์ยุ้งเจ็ดเสร็จก็ได้ค่ะ
อืม ยุ้งเจ็ด Lifestyle and Eatery แปลว่าอะไรเผื่อบางคนฟังภาษาอังกฤษไม่ออก
อีเทอรี่ มันก็คือเป็นร้านอาหารนะคะเป็นแบบว่าที่ที่มาสามารถใช้ไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้สามารถชื่นชมวิวบรรยากาศได้แล้วก็ยังมีเป็นร้านอาหารไปต้อนรับด้วย
อืม อืม สุดยอด
ค่ะ
มาเลยคุณผู้ชม มาแล้วมีความสุขครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ เป็นกำไรของชีวิตเลย แล้วเราได้กินอาหารอร่อยๆสัมผัสบรรยากาศดีๆมันทำให้ชีวิตเราแบบมีความสุขเนาะ ชีวิตฉันวาสนาดีนะ
<laughs> ไปค่ะแม่
<laughs> วาสนาดีไงหกสิบห้าอยากจะกินอะไรก็มากินเราสงสัยว่า
แม่ไม่บอกล่วงหน้าหนู
ทำไมชูชัยต้องเชิญเธอไปฉันสงสัย
อ๋อ คุณชูชัยมาจริงๆคุณชูชัยบังเอิญผ่านมาแล้วก็แบบแต่ว่าอุ้ยร้านใหญ่แล้วแกก็เลยแบบ
อืม อืม ฉันฉันฉันก็เลยต้องตามมาดูไงอ๋อ ชูชัยนี่ไม่ใช่ย่อยเลยนะเขาจะเชิญร้านอาหารที่ อร่อยที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
อ่ะทำเลสวยที่สุดในประเทศไทยคือต้องที่สุดอ่ะ
ค่ะ
คนอย่างชูชัยทุกอย่างต้องที่สุด
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นเขาไม่ให้ไปออกงานวันนี้ประจักษ์แล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าฉันมีบอกคุณผู้ชมบอกเดี๋ยวจะพาไป
ค่ะอ๋อ
เออแต่ว่าพอดีอาทิตย์ที่แล้วตากล้องเห็นไหมเขาลดความไงเห็นไหม
ค่ะ
ถลอกปอกเปิกเลย
ค่ะ
ไหลเลยอะไรหลุดเลยเลยมาวันนี้วันนี้สะดวกมาและสวย <laughs> สวยไหมคะนี่